สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนึงครับ วันนี้เป็น Honda City นะครับ Hatchback ตัวนี้นะครับ เคลือบเซรามิกตัวเริ่มต้นจากทางร้าน Zhane Car Spa นะครับ นี่คันนี้ออกจากโรงงานปุ๊บก็ มีการเคลือบเซรามิกทันทีเลย นะครับ เงามากครับฉ่ำมาก รถใหม่ยิ่งต้องเคลือบเลยนะครับ เพราะว่ารถใหม่นี้เดี๋ยวไปเจอมลภาวะต่างๆ ไปเจอริ้วรอยอะไรเวลามาทำเคลือบเซรามิกแล้วจะไม่ค่อยสวยเท่ากับรถที่ไม่ค่อยมีรอยนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า รถที่ใช้งานไปแล้วมาเคลือบแล้วจะไม่สวยนะ สวยเท่ากันแน่นอน แต่ดูจากการทำงานครับบอกเลยว่าการทำงานเราน้อยกว่า แล้วก็ทำงานได้ดีกว่า เพราะว่าพื้นผิวกำลังไม่เปื้อนมากมายนะครับทำความสะอาดง่ายมาก แล้วก็เคลือบได้อย่างสวยงามด้วย นะครับ เห็นไหมเรามีการขัดนะครับทำให้เอฟเฟกต์ของสีมันโดดขึ้นมาอีก นะครับผม ปกติจะไม่จะไม่ชัดขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามีนะ แต่ไม่ชัดขนาดนี้ แต่เวลาเราโดนการขัดการบิ้วสีของมันทำให้ความสดมันเพิ่มขึ้นนะครับ สีรถมันก็จะชัดออกมาแบบนี้ นะครับอ๋อคันนี้มีเพิ่มเติมนี่ด้วย ติดฟิล์ม นะครับผม ที่เป็นสีดำทั้งหมดนี้ นะครับ สีดำทั้งหมดนี้นะครับ ติดฟิล์มหมดเลยนะครับ ชุดเกียร์ ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นหน้าจอด้วยนะครับ เราติดหมดเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่ม request อ่า ล้อแม็กก็เคลือบนะครับ ห้องเครื่องเคลือบเรียบร้อย ไฟหน้ากระจังโลโก้ต่างๆ จัดการให้เรียบร้อยหมดจดเสร็จสิ้นครับ รอลูกค้ามารับอย่างเดียว นะครับ ก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่ไว้ใจ Zhane Car Spa นะครับ ให้เราได้ดูแลรถนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะมาส่งงานรุ่นอะไรกัน เดี๋ยวเรามารอชมกันแล้วกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครถูกใจนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ